สวัสดีค่ะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะลูกๆ ครูบุ๋มไม่ได้ลงคลิปเนื่องจากไปกักตัวนะคะ และหลังจากกักตัวมาทางช่องมันก็สลับช่องกัน วันนี้นะคะก็จะมาให้ดูใบงานช่วงปิดเทอมนะคะ ที่เด็กๆปิดเทอมว่าจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กๆ ค่ะ ใบงานนี้นะคะของเดือนตุลาช่วงปิดเทอมก็จะเป็นการลากเส้นนะคะ เด็กๆจะได้ฝึกนะคะ กล้ามเนื้อนิ้วมือ กับสายตานะคะ ประสานสัมพันธ์กับสายตา ดูนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะใช้สีเทียนก็ได้นะคะ เพราะบางครั้งดินสอมันอาจจะเล็กเกินไป อาจจะลองให้ลูกจับสีเทียนก็ได้นะคะ แล้วลองบอก ค่อยๆประคองมือเขาก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ให้เขาค่อยๆลากไปนะคะ เด็กอาจจะยังลากไม่ตรงแล้วก็น้ำหนักมือลูกๆเรานะคะ ยังจะกดไม่ค่อยไม่ค่อยเข้มนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยประคองก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ บอกเขาด้วยนะคะว่าเป็นเส้นตรง เดี๋ยวเรามาต่อเส้นกันนะลูก อันนี้เป็นทางเดินของรถนะคะ รถวิ่งไปทางนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกศรนะคะ ลูกศรแบบนี้ชี้ขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะบอกลูกๆด้วยนะคะว่าชี้ขึ้น เขาต้องลากขึ้นนะคะ แรกๆอาจจะประคองมือลูกนะคะ ช่วยๆ ปกตินะคะ ถ้าเรียนถึงสัปดาห์นี้จนถึงปิดเทอม ยี่สิบ สัปดาห์ ลูกๆเราจะมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมือแล้วนะคะ เขาจะสามารถทำได้ นี่นะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะจับมือแล้วก็ช่วยเขาทำไปด้วยนะคะ ประคองมือไป ลากลูกศรขึ้น นี่นะคะ เขาจะรู้จักทิศทาง ในใบงานก็จะมีลากลูกศรลง ลูกศรขึ้นนะคะ ลูกศรแนวทะแยง แนวเฉียง แนวซิกแซก เมื่อลากเส้นเสร็จแล้ว มีรูปภาพก็อาจจะระบายนะคะ ให้เด็กๆระบายเพื่อความสวยงาม แล้วก็อย่าลืมชมลูกๆเรานะคะ เก่งจังเลย ลูกๆทำได้ ก็ต้องชมเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กวัยนี้มือกับสายตาเขายังประสานสัมพันธ์ยังไม่ค่อยได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องคอยบอก อันนี้เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกสมาธิได้นะคะ เวลาลูกเราอยู่ไม่นิ่ง ลองจับให้เขามาทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีจิตใจจดจ่อกับงานที่ทำนะคะ แล้วเมื่อเขาทำสำเร็จคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะชมหรือให้รางวัลเขาก็ได้นะคะ นี่นะคะ ฝนตกเห็นไหมลูก ฝนตกลงมา ตกจากบนฟ้าก็จะเป็นแนวแนวดิ่งตกลงมาอย่างนี้ เสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะอาระบายสีกันลูก เสร็จแล้วเห็นไหมคะ นี่คือใบงานนะคะ เอาใจช่วยลูกๆนะคะ ให้ทำได้นะลูกนะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งทางไลน์นะคะ ให้คุณครูหรือให้ที่ศูนย์ดูนะคะ อันนี้เป็นช่วงปิดเทอมจะมีสองใบงานนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบตุลาเลยจะมีสองเล่ม ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าพฤศจิกาก็จะเข้าสู่บทเรียนใหม่ ครูบุ๋มครูน้อยก็จะมาทำคลิปเรื่อยๆนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่สู้ๆนะคะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ